มีมาหน่อยครับนี่มันถึงมันจะเป็นเทสแต่ว่ากล้องจับไปหน่อยกล้องจับไปหน่อยมีม้ามันเอาแล้วกล้องจับไปหน่อยเฮ้ยมึงดูดิโอ้โหเฮียเฟิร์สตัดเป็นไง solo queue อ่ะเข้าไปแล้วจังหวะนี้แล้วอื้อ combo จากไปที่แล้วคือแช่ตรงนี้แล้วอีกโกไม่โดนไอ้เหี้ยแล้วแตกเลยโอ้โห motherfucker มึงดู
แนะนำเพจซื้อขาย ไอ ดี เกม RoV ที่ดีที่สุดมีตั้งแต่ สองร้อย บาทถึง หมื่น บาท อัปเดต ไอ ดี ใหม่ทุกวันสำหรับใครที่สนใจที่จะซื้อ ไอ ดี สามารถทักข้อความเพจแอดมินฟองมาได้เลย ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์รับประกันโดย DNA เดี๋ยวจะทิ้งลิ้งเพจไว้ให้ใต้คลิปขอบคุณครับ สวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ DNA Channel นะก็หลายๆคนที่อยู่ในกลุ่ม DNA ก็น่าจะรู้แล้วนะว่าตอนนี้นะมันมีประกาศ line up ทีม Bacon Legend ออกมาแล้วในกลุ่ม ซึ่งแน่นอนแหละว่ากูค่อนข้างตกใจมากนะเพราะว่ามันเป็นการกลับมาของอดีต mage อันดับหนึ่งของโลกอย่าง Memarkz คือมึงเชื่อเพราะว่า RAC สองพันยี่สิบ ที่เบคอนได้เข้าไปแข่งในครั้งเนี้ยมึงเชื่อว่ากูสามารถพูดได้เต็มปากเลยว่าคนที่แบกทีมเข้าไปแข่งจริงๆเนี่ยคือ Memarkz แต่คือกูไม่เข้าใจว่าทำไมทีมถึงไม่เอา Memarkz ไปด้วยคือตอนนั้นกูออกมาพูดโอ้โหไอ้เหี้ยนะ mage ระดับหนึ่งของโลกกูกลับมาแล้ว Memarkz คืนฟอร์มนั่นนู่นนี่คือแม่งเล่นอย่างโหดอ่ะแต่คือกูไม่เข้าใจว่าทำไมทีมถึงไม่เอาไปแข่ง เอ ซี ดันไปดึงใครก็ไม่รู้มาซึ่งไอ้เหี้ย combo skill กับ flicker ยังไม่เป็นเลยนะนี่คือแบบไม่อยากจะพูดถึงเขาจะว่าแบบเออเป็นการบูลลี่เขานะก็ Memarkz มันโหดแค่ไหนอันนี้คือกูพาย้อนกลับมาดูในเขาเรียกว่าไง Road to Glory หรือคือรายการอ่าคัดเลือกไป เอ ซี สองพันยี่สิบเนี่ยกูพาย้อนมาดูว่าความโหดของ Memarkz อะมันโหดแค่ไหนนะในเกมเนี่ย Memarkz หยิบน้ำแข็งขึ้นมากูบอกเลยว่าทำ damage อะนะ Memarkz ทำ damage คนเดียวเกือบจะเท่ากับไอ้สี่คนที่เหลือทำรวมกันกูบอกเลยนะคือเถื่อนจัดกูบอกเลยเป็น mage ที่ไอ้เหี้ยเล่นได้แบบเชียร์มันมากอะกูบอกเลยกู reaction Memarkz ทีไรที่แบบมีช็อตว้าวให้เห็นตลอดนะเป็นคนที่แบบเล่นด้วยสมองจริงคนเนี้ยนะคือ น่าสมแล้วแหละที่หลายๆคนเคยยกย่องว่าเขาคือ mage ระดับหนึ่งโอ้แล้วหมูหวานตรงนี้โดนนะกูเล่นเลยว่าโดนเพราะหมูหวานเป็นหนึ่งในคนที่เล่นเอลสูได้นะเป็นหนึ่งในคนที่เอลสูเห็นไหมคือมันเป็นหนึ่งในคนที่เอลสูรักมันไอ้หมูหวานนะคืออย่างที่กูเคยบอกไปแหละว่าถ้ามึงจะเก่งแค่ไหนถ้าเอลสูแบบไม่เข้ากับมึงอ่ะในมึงเล่นให้ตายไงมึงก็เล่นไม่ได้แต่คือหมูหวานน้องตีอะไรพวกเนี้ยเป็นคนที่แบบสามารถเล่นเอลสูได้นี่กูบอกเลยนะ <coughs> โอเคไหมรับชมเกมมาเลยมีอะไรหรือเปล่าตอนนี้สองนาทีนะแล้ว Memarkz ตรงนี้พยายามไปแช่อยู่นะคือเขาเป็นคนหนึ่งในคนที่เปิด meta เตี้ยวเสียนอันนี้คือกูกล้าพูดเลยเพราะสมัยก่อนหลายๆคนเนี่ยรู้ว่าเตี้ยวเสียนไม่ได้รับความนิยมในการแข่งขันเลย Memarkz นี่แหละนะคนแรกๆเลยที่แบบหยิบเตี้ยวเสียนลงมาแข่งแล้วแบบเปิด meta ให้แบบคนทั้งโลกเล่นตามเขาเป็นแบบที่สุดของ mage ในยุคนั้นอ่ะมึงเข้าใจปะแล้วกูรู้สึกว่าฟอร์มเขากำลังจะกลับมาแล้วแล้วใน RoV Showdown เนี่ยบางทีเขาอาจจะฟอร์มกลับมาแล้วแบบได้แบบ ได้โชว์อะไรหลายๆอย่างให้กูดูนะ โอเคตรงนี้ Memarkz พยายามแบบไปเปิด vision ดูมึงดูดินะคือเขารู้ไงว่าแบบ position เขาอยู่ตรงนี้อะไรยังไงเขารอดนะเขาก็สามารถแบบแหลมได้นะ Memarkz นะ โอ้แล้วตรงนั้นคนที่โดนเหมือนจะเป็นมอสหรือเปล่าแล้วกระโดดโอ้ยทับไปที่เดิมด้วยนะโอ้แล้วต้องเสีย flicker มาคือกูไม่รู้ว่าเมื่อกี้มอสมันตั้งใจกระโดดไปตรงนั้นหรือว่าจะกระโดดข้ามมานะแต่เสีย flicker น่าจะเอาแล้วตรงนี้ไอ้เหี้ยเกสเซอร์แตกหรือเปล่าตรงนี้แล้วมึงดู Memarkz แช่ไอ้เหี้ยโอ้ยมาโอ้โหเหี้ย combo เหี้ยอะไรกันเดี๋ยวคนหนึ่งหกคนหนึ่ง let it go motherfucker ไอ้มอสได้ Memarkz มัน combo อะไรกันของมึงเนี่ยไอ้เหี้ย Memarkz บอกโอ้ยเหี้ย Memarkz แช่แข็ง Memarkz กำลังจะ let it go มึงเข้าใจปะไอ้มอสแบบเฮ้ยไม่ใช่ไอ้มอสดิเฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้มันโดนอะไรเอ้าไอ้เหี้ยคนละทีมแล้ว motherfucker ไอ้เหี้ยฝั่งตรงข้ามหุบเหรออ๋อไอ้ Memarkz กำลังจะ let it go แต่โดนไอ้ออมนิวอลหุบเหรอเมื่อกี้โอ้ขอโทษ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 มอสด้วยนะครับขอโทษมอสด้วยนะโอเคกูมองผิดนะคือกูอคติกันไปกูนึกว่าแบบไอ้ Memarkz จะ let it go แล้วไอ้มอสแม่งหุบลงกูลืมว่าแบบบอสทำอยู่ฝั่งนู้น motherfucker เมื่อกี้ Memarkz โดนหุบใช่ป่ะเมื่อกี้เนี่ยกูดูไม่ทันโอเคแล้วตรงนี้ไงหมูหวานอุ้ยโดนไม่หนักมากเลย โอ้สกอร์ยังศูนย์ศูนย์อยู่นะสามนาทีผ่านไปนะเราลืมเรื่องเมื่อกี้กันดีกว่านะทุกคนนะกูขอไปแล้วกันนี่คนเราก็มีผิดพลาดนะคือกูนอนเพิ่งตื่นด้วยแหละกูเลยเบลอๆแล้วเมื่อกี้เนี่ยไม่ทันได้ดูด่าไปก่อนแม่งเลยเป็นไงล่ะของจริงปะล่ะไอ้เหี้ย คือในแชทแม่งในแชทเรากันฝัด DNA กำลังชมคุณอยู่ DNA กำลังรับชมคุณอยู่ motherfucker คือกูดูทุกแมตช์อะแข่งนะถึงแบบจะไม่ได้ดูสดแต่กูก็ดูย้อนหลังนะทุกคนเพราะกูเป็นคนที่ชอบดูการแข่งขัน ROV มากกูบอกเลยดูเป็นแบบชีวิตจิตใจแล้วตรงนั้นยังไงเอ้ยมีมาเฮ้ยมึงโชว์หน่อยดิไอ้เหี้ยแย่กูขายหน้าดิวะสี่นาทีแม่งยังไม่มี kill เกิดขึ้นกันเลยนะ คือแข่งกันได้ผม best of seven มั้งถ้าจะไม่ผิดเกมเนี่ย อ่าในแมตช์นี้นะไม่ใช่ best of five แล้วตรงนั้นมีมาร์คพยายามอ่ายืนโซนไว้อยู่นะคือไอ้เหี้ยมีมาร์คนี่เป็น mage ที่มึงเข้าใจป่ะว่า mobility ไม่ได้สูงเลยนะเทียบเสียนแต่มันกล้าที่จะแบบยืนลึกอะมึงเข้าใจป่ะคือฝั่งตรงข้ามก็คงไม่คิดหรอกว่ามีมาร์คแม่งจะมายืนอยู่ฝั่งนี้มึงเข้าใจไหมแต่แบบมันอ่านแบบข้ามขั้นไปอีกขั้นหนึ่งอะเออเป็นคนที่อ่านเกมได้ลึกขี้เหี้ยมีมาร์คอะ ทั้งๆที่เอาจริงเตี้ยวเสียนเป็นตัวประเภทแบบเขาเรียกไงสแปมกึ่ง burst อะไรแบบนี้นะแต่แม่งทำ damage แม่งสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์อะเกมเนี้ยเอออย่างเยอะสี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่ถือว่าเยอะมากเลยนะเว้ยมันก็จะว่าในการแข่งขันอะ mage ที่ทำ damage ได้เยอะกว่าป่าแบบสองเท่าอะไรเงี้ยคือเป็น mage ที่สุดยอดมากแล้วตรงนี้มึงดูมีมาร์คอ่ะก่อนหลุดแล้วตรงนี้เป็นไงมึงดูดิไอ้เชี่ยมึงดูดิดอกแบบดอกไม้ชาร์จเขาได้อะนะคือแบบรู้ timing ไงนะก่อนหลุดปั๊บแล้วคือฝั่งตรงข้ามก็จะรอให้ไอ้มีมาร์ค flick ก่อนแต่พอมีมาร์คไม่ flick ฝั่งตรงข้ามแม่งอดไม่ไหวไปพุ่งแล้วตรงนี้โอ้โหเหี้ยเหี้ยแตกหรือเปล่าเฮ้ยมีมาร์คมาว่ะมาว่ะไอ้เหี้ยเลยติดโกมาเอามันเออไอ้เหี้ยมีมาร์คช่วยชีวิตไว้ปะเนี่ยเฮ้ยมีมาร์คช่วยช่วยช่วยชีวิตใครไว้เมื่อกี้เนี่ย เจสเซิร์ตได้เออเจสเซิร์ตเจ็บแตกอะมีมาร์คแม่งช่วยชีวิตไว้ คือเมื่อกี้กูพูดถึงไหนแล้วกูพูดถึงจังหวะที่มีมาร์คมันดูมันนิ่งมาเกาะมันแตกนานแล้วนะเว้ยนี่แล้วตรงนี้ไงแตกไปดิมีมาร์คแช่ลงไปโอ้โหเฮ้ยเอ้ยมึงเห็นได้ไงวะเนี่ยไม่เห็นได้ไงว่ามีมีเปิดป่านี่มาจากเอลสูกูลืม แต่เขานิ่งมากด้วยเขารอให้แบบ warp ใกล้เสร็จแล้วก็อุ้ยตรงนั้นมึงดูดิโอ้โหเฮ้ยเอ้ยสกอร์ยังศูนย์ศูนย์อยู่แต่ทำไมกูรู้สึกว่ามันมันจังวะเกมนี้ แล้วมีมาร์คตรงนี้เดินมาด้านล่างแล้วนะกล้องจับไปที่มีมาร์คหน่อยครับกล้องจับไปที่มีมาร์คหน่อยครับนี่มันถึงมันจะเป็น test แต่ว่ากล้องจับไปหน่อยกล้องจับไปหน่อยมีมาร์คมันเอาเอากล้องจับไปหน่อยเฮ้ยมึงดูดิโอ้โหเฮียเฟิร์สตัดเป็นไง solo queue อะเฮ้ยเกือบจะ solo queue มีแม่งหมูหวานช่วยโอ้โหแม่งเอ้ยเมื่อกี้กล้องไม่จับถ้ากล้องจับไปเมื่อกี้ไอ้เหี้ยนะน่าจะโดนแบบแช่แล้วแบบ let it go นะเมื่อกี้เนี่ยแล้วตรงนี้ยังไงเอ่ยแตกหรือเปล่าสแนปเปอร์แตกไปอีกหนึ่งตัวแล้วเหลือออมนิวอลตรงนี้ยังไงพลวัตแม่งหลายๆคนยิ่งบูลลี่น้องเขาอยู่เอาแล้วไอ้เหี้ยมีมาร์คไม่ kill ไปอีกแล้วมึงดูดิไอ้เหี้ยคือแบบกล้องไม่จับเลยโอ้โหเหี้ยแล้วกูจะ reaction อะไรวะเนี่ยแบบโอ้โหกล้องแม่งไม่จับให้กูเลยมึงดูดิทุกคนนะโอ้โหแค่นี้ก็เห็นแล้วว่าแม่งเถื่อนแค่ไหนมึงดูแล้วกันนะ แม่งเอ้ยกล้องแม่งไม่จับให้กูเลย motherfucker แล้วตรงนี้มีมาร์คเอามันเพื่อนเอามันมีมาร์คยังไงไอ้เหี้ยแช่ไปมีมาร์คเข้าไปแล้วจังหวะนี้แล้วอื้อ combo จับไปนี่แล้วคือแช่ตรงนี้แล้วอีกโกไม่โดนไอ้เหี้ยแล้วแตกไปโอ้โห motherfucker มึงดูการ combo ดิมึงดูดิทุกคนมึงดูการ combo ดิโอ้โห คือกูบอกเลยว่าเถื่อนจัดมีมาร์คเนี่ยนะคือมึงดูแล้วกันความนิ่งความอะไรของเขานะคือกูอยากแบบให้กลับมาแข่งเร็วๆ RoV Showdown นี่มันไอ้นี่วันไหนวะแป๊บนึงนะกูขอเช็ค RoV Showdown ก่อนกูอยากรู้ว่ามันแข่งกันวันไหนคือกูอยากเห็นแบบมีม้าแข่งแล้วอยาก reaction มีม้าโอ้โหอดใจไม่ไหวแล้วครับพี่มีของผมนะเดี๋ยวแป๊บนึงพวกมึงดูไปก่อนกูกูเช็คตารางแข่งนะเดี๋ยวกูบอกนะว่าแบบวันไหน ROV Showdown อ่า ROV Showdown นี่ให้ประกาศยี่สิบสามนาทีที่แล้วอ่าซีซั่นห้ารอบที่ห้าอ๋อมันแข่งกันแล้วนี่หว่ามันแข่งกันแล้วแต่มันยังไม่ถ่ายทอดสดมันจะถ่ายทอดสดตอนไหนวะเนี่ยอันนี้รอบหกสิบสี่ทีมแล้วเฮ้ยมึงใจเย็นนะกูบอกเลยว่าอีกอีกเอ้ยไม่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 เกินเดือนนี้นะอีกประมาณนี้แหละหลังโปรลีแข่งจบอะนะกูต่อแบบ RoV Showdown ต่อโอ้โหกูบอกเลยโอ้โห คอนเทนต์รัวๆกูบอกเลยนะพี่ Memarkz ผมขอบคุณพี่มากเลยพี่แบบเล่นโหดจนผมได้คอนเทนต์แล้วตรงนี้ Memarkz ยังไงเอ่ยมึงดูดิการเดินโซนของ Memarkz Memarkz แช่ไปหนึ่งจังหวะ motherfucker สวยจัดเลยครับพี่โอ้โห mage อันดับหนึ่งในดวงใจของผมก็พี่นี่แหละนะพี่ Memarkz นะเล่นได้แบบเชียร์มันมากกูบอกเลยนะเล่นได้แบบสะใจมากอะเป็น mage ที่มึงดู mobility ต่ำมากแต่มึงดู position Memarkz นะคือถ้ามึงแหลมแล้วมึงไม่ตายอะเขาเรียกว่ามึงแบบมึงฉลาดในการเดินเว้ยแต่ถ้ามึงแหลมแล้วตายเขาเรียกว่าโง่เขาเรียกว่าเสลอมึงดูดิมึงดู Memarkz ดิมึงดูดิไอ้เหี้ย mobility ไม่ได้มีเลยนะแต่แบบแม่งแต่แบบแม่งเล่นเล่นเหมือนตัวเองพิ้วอะทั้งทั้งที่แบบเฮ้ยต้องเดินหนีเอาอะไรประมาณเนี้ยเออ สุดจัดจริงๆแล้ว sniper ตรงนั้นยังไง Memarkz ไอ้เหี้ยเขาไปแช่โอ้โหมึงดูกับต้อง flicker หนีโอ้โหเถื่อนจัดว่ะแล้วตรงนี้กูว่า position Memarkz ไม่ถูกต้องแล้วโอ้โหแตกนะโอ้โหแตกหรือเปล่า
ตรงนี้โอ้ยเหี้ยนิดเดียวนิดเดียวโอ้ยเขาชาร์จโอ้พี่ Memarkz โอ้มาตะคอยได้มึงรู้ Memarkz มันทำไมเนี่ย
โอ้โหมอสแม่งไม่ลง Memarkz เลย โอ้ถ้าถ้ามอสลง Memarkz เมื่อกี้นี่แบบ ไม่ตายแล้วแม่ง ไม่เป็นไรพี่ Memarkz พี่ทำดีแล้วนะผมเชื่อว่าแบบ อ่าไม่เสียสละชัยชนะก็ไม่เกิดคือเงินน้อยมากเลยเว้ย สี่จุดเจ็ด อะเงินน้อยกว่าแบบ carry อีกอะแต่แม่งเล่นอย่างเถื่อนเลย แล้วเพิ่งได้ item เป็น Boomstick มานะ Boomstick นี่หลายคนสงสัยว่ามันดียังไงคือมึงก็เลยว่ามันจะแบบให้ skill ไอ เขาเรียกว่าอะไร skill สาดน้ำอะไอชาชามึงใช่ไหมที่แบบไม่ใช่แข็งนะอีกอีกอีกอันนึงอะเออนั่นแหละมันทำให้แรงขึ้นเว้ยเพราะว่าตามปกติถ้ามึงสาดไปมันโดน damage หนึ่งใช่ไหมมี Boomstick มันก็จะโดนแบบ damage ของ Boomstick ด้วยซึ่งแบบมันจะสแปมแล้วแบบแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วตรงนี้ออมนิวอลอืมไม่กล้าที่โดดใส่มอสนะแล้วมีมากูกลับมาแล้วไปจัดการมันพี่เมื่อกี้ใครฆ่าพี่เอเลียวมาใช่ไหมเอเลียวมานี่โดน Memarkz kill ไปสองตัวนะแล้วแบบได้ kill Memarkz ขึ้นมาด้วยแล้วตรงนี้ยังไงเอ่ย Memarkz จัดการมันหน่อยนะโชว์ให้เขาเห็นหน่อยว่า mage ที่ทำ damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะมันเป็นยังไงนะ mage ที่แบกทีมได้อ่ะมันเป็นยังไงโชว์หน่อยพี่ Memarkz ต้อง flicker เข้าป้อมแล้วไปแบบ let it go ในป้อมแล้วจังหวะนี้เอาหน่อยพี่ Memarkz ตรงนี้ยังไงเอ่ยเอ้ย snipe โอ้โหหมูหวานนะโดนอยู่แล้วคืออย่างที่บอกกูบอกไปตอนต้นว่าเอลสูมันเลือกหมูหวานไว้คือแบบมันสามารถแบบสะบัดยิงได้อะมึงเข้าใจปะ โหแล้วตรงนี้เกสเซิร์ตอืมซอมบี้เก็บแตกกูบอกเลยนะเบคอนชุดนี้จริงแม่งเริ่มลงตัวแล้วกูไม่เข้าใจว่าแข่ง เอ ไอ ซี ทำไมถึงไม่เอา Memarkz กูไปด้วยวะโอ้มึงดูดิโอ้ sniper โดนรัวๆนะมันเป็นคนที่แบบเลือก target ได้ดีเหมือนกันนะเว้ยเอลสูแล้วตรงนี้ยังไง Memarkz แช่ไปโอ้
โอ้ยเหี้ยมึงดูดิโอ้โหเหี้ยมึงดู damage Memarkz เมื่อกี้ Memarkz แช่ไปแล้วแบบ
หายแม่งหมดเลย Memarkz ทำโคตรเยอะเลยเนี่ยแล้วตรงนี้พลวัตแม่งเข้าไปอย่างลึกแล้ว Memarkz
Memarkz กูยังไง Memarkz โซนไว้ Memarkz บอกมาให้หมดเลยมาให้หมดเลย Memarkz แช่มันไปนะแล้วคือมึงดูโอ้โหหมูหวานก็แบบ
รัวๆนะ เถื่อนจัดว่ะแล้วมึงดู position Memarkz ดิเขามีเอ้ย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 ยังไงยังไงตรงนี้
Memarkz แช่ไปไหม
โอ้โหมึงดูดิโอ้โหแรงจัดว่ะ
มากๆเลยนะช็อตนี้จากการที่บุกเข้าไปแน่นอนว่าต้องยอมแลก
แล้วน้องปนวัตกูแตกอยู่คนเดียวนะ หลายๆคนถึงได้บูลลี่น้องเขานี่ไง
ผมจะมาถามว่าตอนนี้การเงินนำอยู่ว่า
แล้วดีหมูหวานสวัสดไปเฮียโอ้โหซอมบี้เก็บแตกกูบอกเลยโอ้แล้ว Memarkz พยายามแบบแช่โซนไว้นะคือที่แช่ไม่โดนนี่ไม่ใช่อะไรนะคือการแช่โซน
แล้วตรงนี้เลสิตโกมาโอ้โห flicker ออกมา
สวยมากครับพี่ Memarkz เดี๋ยวแค่ป้อมล่างป้อมเดียวนะคิมเบคอน
ภารกิจลุล่วงไปแล้วฮะได้ไปแล้วหนึ่งสามป้อมเต็ม เพราะจะถาม reset กลับมา ตอนนี้ไฮบริด X นะฮะหยิบตัวมาค่อนข้างจะเน้นต้นเกมมากๆเลย แต่ทำได้ไม่ถึงขนาดที่จะทำให้ตัว late game ที่เก่งกว่าของบอลทามโดนรังแกเท่าไหร่ ซีเนียลนี่ ถือว่ารอดไปได้ครับตัวสามตัวที่หยิบมาแผงกลางของบอ
โอ้โหแล้วดูมีมาไอ้เหี้ยแม่งแบบยืนโซนลึกมากนะ
กับซีเนียลได้มาก
คือมึงเข้าใจปะว่าถ้าเป็นพวกลาดพวกลิเลียนาตูเรนอะไรกูจะไม่ได้ว่าแต่นี้แม่งเล่นเตี้ยวเสียนแต่กล้าโซนลึกแบบนี้คือแบบมึงคิดดูว่าเขาใจแค่ไหนแล้วตรงนี้แช่มาโดนอีกมึงดูโอ้ let it go ไปมึงดูดิโอ้โหอย่างแรงอ่ะยังไม่ได้ let it go เลยนั่นน่ะไอ้เหี้ยแค่แช่แล้วแบบซ่ามึงเข้าใจปะแค่แช่แช่ซ่าเฉยแม่งก็แบบโคตรแรงอ่ะเออถ้า let it go ไม่จะแตกอ่ะกูบอกเลยเอานี่บอ
หรือยังฮะจะแยก
แต่มี Memarkz บอกว่าเก็บไว้ให้ mage และ carry และป่าเขาดีกว่าพี่เขามี Memarkz บอกนะมี Memarkz เขาแบบทักมาหากูเมื่อกี้เนี่ย
กูดาวไปนะ
แต่ตรงนี้ยังไงเอ่ยเค้กเอามาดิเอามาดิอยากกินเค้กว่ะมี Memarkz บอกมึงดูดิแม่ง mage แนวหน้าเนาะมึงดูแบบ mage mage แนวหน้าที่ฝั่งตรงข้ามไม่กล้าเข้าอ่ะมึงคิดเอาแล้วกันนะด้วยแบบออร่าความเป็นอดีต mage อันดับหนึ่งของโลกของเขาอ่ะเออ
แต่ว่าถ้าค่อยๆดันเข้ามาเรื่อยๆเจ็บอยู่นะ
และช็อตนี้ว่าต้องมีแช่ห้าหรอวะมี Memarkz อันนี้คือแช่โซนนะเผื่อหลายคนสงสัยว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้แช่ไว้ทำไมคือแช่โซนถ้าแบบฝั่งตรงข้ามเข้ามาก็จะได้โดนเลยมึงเข้าใจไหมคือแบบเตี้ยวเสียมันเล่นเป็น mage ประเภทกึ่งโซนได้อะโอ้โหเหี้ยความรู้มาเต็มว่ะคลิปนี้กูบอกเลยนะ ที่มีมาร์คโอ้เล็งหมูหวานเล็งนานมากมึงแล้วเรียกเป้าหมายไปตรงนี้แล้วมีมาร์คแช่โซนไว้นะแล้วก็เอาป้อมนะใจเย็นไว้ใจเย็นไว้น้องใจเย็นไว้นะโอ้แล้วหมูหวานไอ้เหี้ยมึงดูหมูหวานแม่งก็เอาเรื่องจัดมาแล้วมีมาร์คคุยยังไงมีมาร์คโชว์หน่อยโอ้ let it go ลงไปดอกนึงนะมีมาร์คบอกนะไม่มีใครเข้ามานะแต่เกมมันแบบ easy แล้วนะตอนนี้โอ้โหมีมาร์คมึงดูดิโอ้โหเหี้ยเอาเรื่องจัดว่ะโอ้แล้วตรงนี้เขาจะสวนแล้วยังไงมีมาร์คได้หรือเปล่าซ่ามันไปมีมาร์คอืมซ่าไปแต่ไปอีกหนึ่งนะโอ้โหเถื่อนจัดว่ะมีมาร์คกู แม่งเอ้ยอย่างเถื่อนเลยแล้วก็น่าจะจบป้อมไปนะ นะรอการกลับมาของมีมาร์คนะอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะได้ดูเลย RoV Showdown และกูจะเอามา reaction ด้วยกูบอกเลยนะถ้าแบบเถื่อนนะถ้าแบบฟอร์มยังคงที่เหมือนตอน Road to Glory สองพันยี่สิบ กูบอกเลยว่ายังไง RoV Showdown Bacon Legend ก็แชมป์ฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์